ของเก่าใช่อ๋อยังไม่ใช้ iPhone เนาะ
ยังค่ะเป็นหัวเว่ย
อ๋อเป็นหัวเว่ย
แต่ว่าเครื่องมัน
อ่ะงั้นเราคันนี้ก็อันนี้คือ iPhone ยังไม่เคยมี Apple ID เลยใช่ไหมครับ
มีนานแล้วค่ะแต่
จำได้ไหม
จำไม่ได้
จำไม่ได้สร้างใหม่ต้องย้ายข้อมูลไหม
ไม่ต้องค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าฮาร์ดอะไรนะฮาร์ดแวร์มันเสียไอ้ตัวเนี้ย
อันนี้คือยี่ห้ออะไร
หัวเว่ย
อ๋อ ฮาร์ดแวร์เสียแต่เดี๋ยวย้ายให้พวกไลน์เลย Apple ID จำไม่ได้ก็เดี๋ยวสร้างให้ไปแกะก่อน มาจากไหนเนี่ยครับ
อยู่แปดริ้วนี้เลยค่ะ
เอาอยู่แปดริ้วนะโอเคมาแกะเลย ดึงเอาสีชมพูนะ13สีชมพู
แกะ
แกะดึงสีเขียวดึงสลักออกก่อน ข้างล่างด้วย ปุ๊บ ว้าวหวานนะ
<laughs>
<laughs> ต้องสีนี้ด้วยสีชมพู เครื่องศูนย์ประกัน1 ปีเดี๋ยวทำ Apple ID ให้ก่อนนะโอเค